ยุคศิวิไลจะมีลักษณะเป็นอย่างไร คนนั้นก็จะเป็นคนสวย จะเป็นคนงาม จะเป็นคนดี มีน้ำจิต มีน้ำใจ ดีกันทั้งนั้น ไม่มีอาฆาตมาตร้าย ไม่มีโกรธ ไม่มีเกลียด ไม่มีภัย ไม่มีเวร คือไม่กินเนื้อสัตว์อะไรเหล่านี้ ก็จะไม่มี จะดูให้ง่ายๆ ก็ดูคนที่เข้าวัดปฏิบัติธรรมไม่ต้องทำมาหากิน มันก็มีอยู่มีกินเอง ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไร ก็คนในยุคศิวิไลนั้น ถ้าเปรียบแล้ว ก็เหมือนอย่างนี้แหละ การนุ่งการห่มก็จะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไป คนที่เป็นผู้หญิงผู้ชายนุ่งห่มเหมือนกัน อันนี้ก็จะหมดไป เพราะสมัยนี้มันผู้หญิงก็นุ่งเตี่ยวกางเกง ผู้ชายก็จะนุ่งแต่งตัวเหมือนผู้หญิงไว้ผมยาวอะไรอย่างนี้ก็จะหมดไป ผู้ชายก็จะเป็นผู้ชาย ผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิง ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็คนในยุคศิวิไลนั้นจะมีอารยธรรม คือเป็นคนดี มีศีล มีธรรม อันสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะเกิดขึ้นเอง อุดมสมบูรณ์พูนสุข แก้วแหวนเงินทองก็ถึงจะมีขึ้นเกิดขึ้นมามันก็ไม่มีประโยชน์ ก็เหมือนกับว่าจะไม่มีประโยชน์อันหยัง ไม่มีใครปรารถนาแก้วแหวนเงินทอง เกิดขึ้นมาเป็นกอบเป็นกอง ก็ไม่มีใครสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าจะเอาไปทำอะไร กินก็ไม่ได้ ใช้งานก็ไม่ได้ ที่ดีก็คือว่าของกินประทังชีวิตไปวันๆหนึ่ง ก็อยู่ดีมีสุขแล้ว เหมือนกับคนที่ปฏิบัติธรรมเหมือนกับคนที่พระคุณเจ้าได้ว่ามานี้ ไม่ต้องกังวลอะไรกับเรื่องทำมาหากิน ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยุคศิวิไลที่ท่านพระคุณเจ้าได้กล่าวมานี้ คือไม่ใช่หมายถึงอีกสามร้อยปี สี่ร้อยปี หรือเป็นยุคของพระศรีอริยเมตไตรก็ไม่ใช่ แต่เป็นชื่อของยุคในส่วนหนึ่งของสมัยหนึ่งในรัชกาลนี้ของเมืองไทยเรานี้ อันจะมีต่อในยุคปัจจุบัน คือยุคถิ่นกาขาว หรือถิ่นนุ่งขาวห่มขาวกัน แล้วก็จะต่อในยุคนี้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็คงไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆ คำพยากรณ์ที่เป็นยุคยุค สิบสอง ยุคนี้ ตามที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายได้สังเกตมาก็เป็นความจริงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจะไปเชื่อถือเอาคำใหม่ๆ หรือคำนอกๆนั้น โดยเอาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้เกิดความวิตกกันมากขึ้น หรือว่าบ้านเมืองจะถึงภัยพิบัติถึงขนาดนั้น ก็จะทำให้ความเป็นอยู่ หรือภาวะการนอนไม่หลับให้เกิดกังวลขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราท่านว่าคงไม่เหมือนอย่างนั้น แต่ถึงจะมีบ้างมันก็เป็นภัยธรรมชาติธรรมดาธรรมดานั่นเอง แต่ว่ามันก็มีอะไรให้มากๆสักนิดสักหน่อย ในที่เขามีมากกว่าเราหลายสิบหลายร้อยเท่า แต่เมืองไทยเราก็นับว่าโชคดีกว่าเพิ่น ท่านว่าอย่างนั้น แต่ท่านพระคุณเจ้าก็อนุโลมว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้น ในเมื่อคนเราตั้งอยู่ในศีลในธรรม พระพุทธศาสนายังไม่หมดไปจากโลกนี้ เทพยดาอารักษ์ก็จะต้องช่วยปกปักรักษา ช่วยทนุถนอม แต่ท่านหลวงปู่วานิชหรืออาจารย์วานิชที่ท่านกล่าวนั้น ท่านว่าพวกมีฤทธิ์ทั้งหลายในครั้งที่แล้วนั้น เมืองไทยเราหรือโลกเรานั้นแทบจะถึงภัยพิบัติใหญ่หลวง แต่พวกมีฤทธิ์ทั้งหลายได้ช่วยยับยั้งไว้ แต่ท่านว่าคราวนี้พวกมีฤทธิ์ทั้งหลายยับยั้งไม่ได้ เพราะเวรกรรมได้สะสมไว้มานานแล้ว ย่อมจะต้องมาชดใช้ซึ่งกันและกัน ไปตามอำนาจของกรรมเก่า คนที่มีอันเป็นก็ต้องจะเป็น คนที่มีอันตรายก็จะต้องตาย คนดีๆก็จะต้องเหลือ ท่านว่าอย่างนั้น ศรัทธาญาติโยม ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านพระคุณเจ้าได้แสดงมาถึงเรื่องยุคศีวิไลย์อันจะมีมาช้าในข้างหน้าก็คือ ยุคต่อรัชสมัยปัจจุบัน ภูมิพลอดุลยเดชของเรานี่เอง แสดงมาย่อๆถึงเรื่องราวอันเป็นมา และเป็นไปของกาลเวลา ก็ขอยุติลงด้วยประการฉะนี้ และอีกหนึ่งยุคที่ต้องนำมากล่าวถึงก็คือ มิคสัญญี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสต่อไปบอกว่า อายุมนุษย์จะลดลงลดลง จนถึงจุดหนึ่ง อายุมนุษย์จะเหลือเพียงเฉลี่ยแค่สิบปี แล้วตอนนั้นแหละจะมีอาการที่เขาเรียกมิคสัญญี มิคแปลว่าเนื้อ กวาง มิคสัญญีก็คือ ยุคที่คนเห็นคนด้วยกันนี้เหมือนอย่างเห็นเนื้อ เห็นกวาง จะตามล่าตามล้างกัน เข่นฆ่ากันเป็นว่าเล่น หรือที่พูดกันว่าเห็นชีวิตเป็นผักเป็นปลา แม้แต่พ่อกับลูกก็ฆ่ากัน แม่กับลูกก็ฆ่ากัน ผัวกับเมียก็ฆ่ากัน พี่น้องก็ฆ่ากัน ที่ไหนมีคนอยู่ด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป ที่นั่นจะต้องฆ่ากัน อยู่ไม่ได้ พอเป็นอย่างนั้นเข้า คนที่รู้ตัวเริ่มคิดได้แล้วว่า เอ๊ะ ไม่ถูกนะ คนเราลงมาระแวงกันขนาดนี้ก็อยู่กันไม่ได้แล้ว เลยเข้าป่าไปเลย พวกนี้ก็เลยไม่มีโอกาสได้ฆ่าใคร หลังจากมนุษย์เข่นฆ่ากันมากเข้ามากเข้า ฆ่ากันตายไปตั้งครึ่งค่อนโลก บางคนก็เลยได้คิดว่า การฆ่ากันนี่ไม่ดีเลย การดูถูกกันนี่ไม่ดีเลย การเหยียดหยามกันนี่ไม่ดีเลย แล้วพวกนี้ก็เริ่มรักษาศีลกันใหม่ มนุษย์เริ่มรักษาศีลอีกครั้ง เมื่อมนุษย์เห็นคุณค่าของศีลห้า พากันรักษาศีลห้าขึ้นเรื่อยๆ รักษาไปจนตลอดชีวิต จิตใจของมนุษย์ก็ดีขึ้น มลภาวะมีอยู่ในโลกก็ลดน้อยลง เมื่อเป็นอย่างนี้ อายุมนุษย์ในยุคนั้น ตั้งแต่แค่สิบปีในรุ่นนั้น ก็เพิ่มขึ้นในรุ่นต่อๆมา คนยังรักษาศีลกันอีกเรื่อยๆ อายุของมนุษย์ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นลำดับลำดับไป เป็นอย่างนี้จนกระทั่งเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านล้านปีขึ้นไป นี่คือการเกิด ทรงอยู่ เสื่อม ดับไป แล้วก็เจริญ เจริญแล้วก็เสื่อม มีอยู่ในโลกนี้ตลอดมา ถ้าใครทำดี เป็นมนุษย์ก็มีสุข ละโลกไปแล้ว ถ้ายังไม่หมดกิเลส ก็ไปเป็นเทวดาบ้าง ไปเป็นพรหมบ้าง ก็ยังมีสุข แต่ถ้าทำชั่ว อย่างเบาๆ ก็เป็นสัตว์นรกบ้าง เป็นเปรตบ้าง เป็นอสุรกายบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ก็เป็นไปกัน ฝ่ายดีก็มี ฝ่ายชั่วก็มี แต่ว่าตั้งใจทำดีอย่างที่สุด ตั้งใจให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา บำเพ็ญบารมีทั้งสามขั้นตอน คือ ทั้งบารมีธรรมดาสิบ บารมีที่เป็นอุปบารมีอีกสิบ คือ สละเลือดเนื้อ เป็นปรมัตถบารมีอีกสิบ คือสละชีวิตบำเพ็ญบารมีกัน ครบสามสิบทัศเมื่อไร ก็บรรลุมรรคผลนิพพานกันไป ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดกันอีก เมื่อเรารู้แล้วว่าสภาพของโลกน่ะเป็นอย่างนี้ ขนาดโลกทั้งโลกยังมีเวลาสลายได้ เพราะฉะนั้นบ้านช่องห้องหอเราไม่ต้องกลัวหรอก มันมีเวลาพังได้ แม้แต่ชีวิตของเรา วันหนึ่งก็ต้องพังพินาศสิ้นไป ในเมื่อพรหมยังตายเลย งั้นเราทำไมจะไม่ตาย ปรากฏการณ์อย่างนี้ได้เกิดติดต่อกันมาทุกยุคทุกสมัยแล้ว